สบายดีพ่อแม่พี่น้องมือนีบาพรวิไลมีสิ่งดีจะมาบอกสําหรับแข็งล่วงพระบางท่านั้นนับแต่บ้านหัวหน้าจนฮอนเมืองนําบากและปากมองและบ้านนําท่วมบ้านฟ้าและบ้านบุ่มและบานวังคําไปห้าเมืองง่อยบ้านนองเคี้ยวไปห้าผู้ติดเพื่ะเวขาเบื้องซ้ายขึ้นเมืองเมืองพลทองบอกว่าแต่บ้านโค้งบานดนหรือจะเป็นบานโพนไปห้าซ้ำแยกกิ้วเกียไปห้าเมืองพลทองค้าป้อมและซ้ำมืนจะเป็นบานพลสุกบานปักท่าและบ้านนาวัดบานโค้งบานโดนหรือจะเป็นบานพงฮอนบานห้วยผ้า และบ้านลองอย่างนาอุ่นนาซอนท่านใดที่ว่าอยู่เมืองพลทองแข่งลงพบ้างโตวังเสียงหันรถท่านใดเปเพเ,เสียหายเพราว่าแต่จะเป็นเปลี่ยนทายน้ำมันเครื่องหรือว่า อย่างหโกโปวดอย่างหัวสําหรับมาเป้นอยู่ฮานทาวสี่พันบ้านวังเสียงเมืองพุททองแกงหลวงพ่อบางได้เด้อเพื่อนนาใจดีๆสามารถแป้งไดเมื่อทารถทานใดเอามาฮานเพื่อนบบได้เพื่อนก็ับไปฮับเอาอยู่เฮือ่นอยู่ยาวแล้วก็มาแป้งอยู่ฮานเพิ่นแล้วแล้วเพื่อนก็เจรจาโอลมโทห้าแล้วก็มาเอาอยู่ฮานเพื่อนได้นําใจดีๆไปนั่งพักผ่อนกินน้าเย็นแปล้งรลดแล้วจังคอยกับยาวกับเฮื่นเพื่อนนาใจดีๆทั้งพ่อทั้งเมียเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อดีบ ดีเลียงเบี้ยซ้ำทาทานได้เปิดแปลงรดอยู่หั่นอย่าว่าบูบวยินได้ทาทานได้ไปบ่ฮอดจอดบ่ทึงสามารถเจรจาโอลมโทรหาเพื่อนได้เดิ้อพ่อแม่พี่น้องเด้้อเบอร์โทรพนก็มีจิไอทางข้างและทางเท่งนี้เอาขอขอบใจคอจิไปก็ให้ก้อนบัดนี้นะ